เอาหัวพร้อมนะหัวพร้อมนะ ต่อหัวต่อเขาได้เสียครับหัวต่อหัวต่อเขาได้เสียนะ แดงต่อนะแดงต่อนะแดงต่อนะ
ดงบอกให้เขาปิดแฟลชด้วยข้างบน
แดงอัดไปแดงอัดไปแดงทอไปแดงทอไปดำเรียงมา กลับมาหัวตรงครับกลับมาหัวตรง
ปิดแฟลชโทรศัพท์มือถือนะครับ
แดงผมไป ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะ ไอ้ดำเกียไป เสียงดังฟังชัดครับ
32ลองเลย
แดงเป็นตัวเดินบุกนะครับเดินกอดด้วยแดงกอดด้วยดำเอียงมา
เรื่องเขาต่อไป4กันแต่แก ล็อกหนึ่งอ่ะ3
ไอ้ดำเกียไป มีกอดมีทอข้างนะครับตัวแดง
เล่นกันไม่ได้หรอ
เขาอยู่ไหนนะตัวแดงเขาอยู่ไหนครับ
ลอง3 500หรอ เราจะลอง500
ไปเขาตัวดำแตกแล้วนะครับไปเขาตัวดำข้างซ้ายแตกแล้วนะ
เอา3 500 90
มือแดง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  ตัวดำไปเขาแตกกันนะตัวดำไปเขาแตกนะเอ้ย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  ไอ้ดำเกียร์ไป
เพราะว่า3เนี้ยเนี่ยพัน นี่ลองมา500แล้ว น้ำเงินรองกะแดงต่อไป4ถึง5แล้ว
เฮ้ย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 แดงว่าได้แดงว่าได้
เขาจะ500
แดงว่าอย่างใดแดงว่าอย่างใด ดำดูนิ่งกว่านะครับไอ้ดำขี้ดำขี้มาดำขี้มาดำขี้มา
ตะกี้เขาลอง3 500 ก็น้ำเงินลองแล้วกะ
แดงที่มาดำทิ่มไปเฮ้ยเฮ้ยตัวแดงนี่ เหมือนโดนยอดแล้วมีอาการนะครับโดนยอดแล้วมียุดยุดนะ ตัวดำมือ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 ดำ
สงสัยงานเข้าครับ สงสัย เมลดีแตกครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เม ลดีแตกครับ
แดงว่าใดแดงว่าใด โดนไปยอดแล้วมีอาการนะครับ
เมลดีแตกครับ
แดงว่าจะได้แดงว่าจะได้ ดำนี่ยืนนิ่งกว่านะครับนิ่งกว่านะ ตั้งเข่าทิมตัวแดงนี่มียุดไปเลยนะครับ ออกมาจางดินอยู่เลยตัวแดงนะ โดนเคลียร์หน้าเรามีอาการนะครับตัวแดง
แทบจะ เขาหายไปได้แล้ว
มันเข้ามาถึงนะครับเข่าตัวดำมัน ไอแดงขี้มาแดงขี้มาแดงขี้มา ขี้มาทั้งกูนะครับแต่ตัวดำขี้ก่อน ดำเยี่ยวมาดำเยี่ยวมาดำเยี่ยวมา ดำนี่มาตั้งเยี่ยวตั้งขี้แล้วนะครับ เข้าบัดถึงนะตัวแดงเข้าบัดถึงนะครับเฮ้ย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  ราคาไหลต่อไปดำนะครับไหลต่อไปดำไปนะ เฮ้ยแดงอีเดิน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 
เมวดีแตกใช่แล้วครับพี่น้องครับ
เข้าบัดถึงนะเข้าบัดถึงนะตัวแดงนะ ตัวดำมัน กำไว้โดนทิ่มหน้าไปนี่ยุดไปเลยนะครับ
เข้าล็อกพอดีนี่หน้านี่พอดีเจ้าขานี่มันน้อย
ดำต่อหน้าดำต่อหน้าราคาข้ามมาดำนะ
กรรมการดูพี่เลี้ยงด้วยนะครับ
ราคาข้ามมาอยู่ดำนะครับ
กรรมการ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีดุงดุงนะมีดุงดุงนะไฟแดงนะ
ฮะ เอาน้ำมันต่อมาดิ เอาเมวดีแตกครับเบอร์
ราคาข้ามมาอยู่ดำแล้วนะครับราคาข้ามมาอยู่ดำแล้วนะ ดำนี่ยืนนิ่งยืนทรงดีกว่านะครับทรงดีกว่านะตัวดำนะ ดำขี้มาอีกแล้วครับดำขี้มาหนสองนะ ดำขี้มาหนสองนะ
โจ๊ก โจ๊ก
สองไม้นะสองไม้นะสองไม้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  ดำต่อหน้าดำต่อหน้าดำต่อหน้า ฝ่ายน้ำเงินเข้าไปค้ำนะครับฝ่ายน้ำเงินเข้าไปค้ำนะ
เอาละบอยฟังเขา
ดำต่อนะสมาชิกดำต่อนะ ฝ่ายเขาข้างซ้ายแตกนะครับคำติดนะคำติดนะคำติดนะแดงกี้มาแดงกี้มา แดงกี้ไปยอดไปดำเกียร์ไป ดำเกียร์ไปเฮ้ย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 ไอแดงเปิดไฟเลี้ยวก็แดงเปิดไฟเล่นไอดำจี้ไปดำเกียร์ไป เฮ้ยไอแดงมีจุดๆนะ โดนไปยอดแล้วมีจุดๆนะครับ
ถ้ามันจบลงตรงนี้ไง
ราคาไหลไปดำแล้วนะราคาไหลไปดำแล้วนะ โดนไปยอดมาได้นะครับตัวแดง โดนเขี่ยหน้าแล้วมียุดยุดถอยๆนะครับ ตัวดำเข้าไปค้ำนะผีเลี้ยงไปดำเข้าไปค้ำ แดงจีไปยอดไว้ดำแดงเข้าไปแดงจีไป ดำเกียร์ไป มาโดนนะบืดบืด จัวลมนะจัวลมจัวลม
แล้วก็อย่าไปเถียงมันก็ได้นะบ้า
การกับการนะ
ถึงจี้กับบัจีโดนเนาะเข่ามัน
โอ้โห
มาใครเข้าแล้วนะครับตัวแดงนะ เปิดไฟฉุกเฉินนะเปิดไฟเลี้ยวแล้วครับ เอาซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา ดำกับมาเดินนะครับดำกับมาเดินเข้านะ
สบายมันสบาย
ดำขี่มาหนสามแล้วนะสมาชิกนะสามรอบแล้วนะ
มือบอกได้แม่ก็ได้ หัวอยู่จะดีเหรอ
แดงจี้ไปแดงจี้ไป
มันง่ายที่สุดเนี่ย
แดงกันตั้งเขาไว้ดีนะครับแดงขึ้นไป ถ้าดำทิมแบบทีสองทีนี่น่าจะบายูนะครับ แดงจี้ไปโอ้ยโอ้ย พี่เลี้ยงหอย สองไม้สองไม้ครับสองไม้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  ดำต่อแพงนะดำต่อแพงนะดำต่อแพงนะ แต่ว่าเกียดเข้าไปกับแดงมันค่ำไปนะครับแดงมันค่ำไปนะ แดงจี้ไป ดำจี้ไปดำเกียร์ไป
ฮะบอกควายเอาเลย เอาเจ้าตัวหัวเราไว้ข้ามเฮ้ย
ตึมตึม สองไม้สองไม้สองไม้
ได้เนี่ยนะที่เข้าคุยก็เข้ามาเลย บอกเข้าแต่ คิดกันต้ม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 อย่างเดียวอย่าง
ทำดำเข้าไปทำดำเข้าไป แดงวิทย์ไปแดงคมไปแดงคมไป เฮ้ย ไอ้ดำเกียร์ไป
เข้ามาเลย
อยากชนะ
เข้ามาคุยประสบการณ์กับไปแล้ว
อยากชนะต้องเติมนะตัวดำนะอยากชนะต้องเติมนะ
เข้ามาคุยเลย ไปเลย
260คนดูสวัสดีครับผม หลังจากคู่นี้ยังเหลืออีกหนึ่งคู่นะครับหลังจากคู่นี้ยังเหลืออีกหนึ่งคู่นะ ดำนักเลงครับดำเทวดานะครับ ขวัญใจบางซันครับขวัญใจสพีนะครับ เอ้ยแดงเกียร์ไป เฮ้ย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 
ยกเลย
แดงมันกั้มไหมนะมันกั้มไหมนะครับ
เอา เอาไปเอามาเลยเอาถ้าบางไว้พอเดิม แน่ แน่นะมันเปลือหน้านี่เปลือไอ้นี่ถั่วก็หล่นหน้าหล่ะหล่ะนี่ก็หล่ะพกหน้า นี่ก็บอก เอาไปเจ๊เลยเอาไปเจ๊เลยยอมเอาไปเจ๊เลยเข้ามาเลย
มันบัดเติมอ่ะ
เข้ามาชัวแค่เออ
เอ้ย แดงแกไป ดำแกไป
เข้ามาเลย เฮีย
มันค้ำหน้าดีนะตัวแดงนะ
โอ้ยแห่เอ้ยบน มาเป็นมาจากการมันได้หนามขึ้นในนะเนี่ย ต่อสองทหารเล่นๆนั่นมาเขาอยู่ลองเลยนะ เล่นของร้อยอยู่ลอง เขาจะเล่นวันละเขาไอ้เด้งลงเนี่ย ตัวเข้าไปแดงกับเกียร์แน่ โดนพามัน ตัวไอ้แดงไอ้ดำพอเข้ามา ปล่อยอย่างนั้นนะ
คำติดนะคำติดนะแดงจี้ไป ดำเกียร์ไป
ตัวชนของนายอย่างเนี้ย ไปยังสู้อ่ะ พวก เอาว่าแล้วบอกเลย
เฮ้ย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 
มันจุดหน้าแล้วนะฮะ
แดงได้ใจเนอะแดงได้ใจเนอะ
เอาแล้ว
แดงได้ใจเนอะ
โอ้ ใช่แล้วจุดหน้าพวกหน้าเดียว นะว่าแล้ว ถ้าทำมีได้เล่นได้นอนลงเอาลงมาแล้วเนี่ย ว่านี่นั่น เอาแรกล่ะล่ะ ว่าแล้วสวกก่อนสวกไอ้แดงได้ดีๆแล้ว
ไอ้ดำเกียร์ไป แดงบอกไม่เจ็บ หัวแรกเนี่ยแดงต่อนะตอนนี้ข้ามมาดำต่อนะครับดำต่อนะ
ตรงนี้น้ำเงินต่อว่ะ
ดำต่อลึกเลยครับดำต่อลึกเลย มันจะชนะกันจะได้สมาชิก เม่นมา เราบอกเราประสบการณ์กันนะครับงวดแบบนี้นะครับ โอ้ ปุ่งจวดเลยครับ
เอาละจะเป็นพวก ไปจ่ายกี่บาทเต็มเลย
มือแดงแล้วมือแดงแล้วมือแดงแล้ว มือแดงแล้วสมาชิก
หมูแดงว่า แม่หนาเอิ้ม ว่าเด้อมันดันก็ปลาอาหารเขียหน้าอ่ะอันนี้ถือว่าเจ็บอันนี้มันชัวแก้เพราะมันว่าจะต้องกับปลาชนะอยู่มาเอานี่แหละ นะ ไปเพื่อแดงหน้าอ่ะ พอแล้วละมันเข้าละมัน
ไอ้ดำมาจะได้ดำมาจะได้ เข้าไปก็โดนค้ำหน้านะครับเฮ้ยแดงอีเดินแดงอีเดินแดงอีเดิน
ก็คุมไว้ป่ะ คุมไว้คุมไว้
มันต้องเกียดหัวสูงๆไว้
คุมไว้ถ้ามันเจอไอ้หัวเดียวจะวิ่งแล้ว
ถ้ากดลงปุ๊บมันค้ำ
ถ้ามันวิ่งนี่เขาก็เพื่อไอ้เด็กเปียดเข้ากัน เขาวิ่งหรือเปล่าไปเลยเว้ย
ค้ำดำไว้นะครับ
นะ ล็อกไว้ เดี๋ยวแดงวิ่งก็เอาล่ะล่ะล่ะแดงดีละได้แดงดี ได้แดงดีก็จะเป็นแดงเกียร์ได้หนาเขาเนี่ยนะ ดูไก่แล้วดูไก่แล้ว
ไอ้ดำเกียไป
ข้าวแกดามันมาเข้าไปที่รอดแก้กับไฟแล้วไอ้ห่าเฮ้ย
ดำมันบ่เติมนะครับดำมันบ่เติมนะ
บอกว่ากูเอาตาม
ดำต่อหน้าดำต่อหน้าดำต่อหน้า
ดีนั่นวะ เมื่อแดงเดินไปอ่ะ ไอ้แดงเดินแค่เฉียดแดง ตัวนี้ตัวแล้วค่ะ ตัวเล่นนี่ บดของไปไหนเดี๋ยวหนาวไปจ้ากับพ่อบดไอ้บดหนาวครับบดไอ้ยัง
PM ไง
ที่ผมจะห้าอ่ะ มันหมอกขึ้นมา
ออกจากบ้านกันสวมแมสกันพวกนะสมาชิกนะด้วยความเป็นห่วงจาก ทีมงานเซียนสนามนะครับ
เอาแดงชกมา ชกไฟแล้ว
ออกจากบ้านกับใส่แมสกันห้องนะครับ
อันนี้ไปสกละ
17 นาทีครับ17 นาที ชนกัน5 นาทีครับเกียรติ12 นาที
ที่มันยืนมาได้นะยืนมาได้มันยืน
ค่ำไม่กันอยู่แล้วนี่
17 นาทีผ่านไป
ค่ำไม่เฉยๆก็ได้ นะสมาชิกใช่ไหม ค่ำไม่เฉยๆกันน่าจะเอ้ย
ก็มาตามเรื่องเหลืองแดงหอยลุงลุงลอยอยู่นะ
อันนี้ก็ว่าลางล่ะ ลางน่ะ ภาษาเหนือวันละคำ ลางแปลว่า
ลางบอกเหตุ ใจจี้ไป ด้วยความรักและเป็นห่วง FC จากทีมงานเซียนสนามครับ เส้นทางวัวชน X เซียนสนาม
เอาป่ะพวกเราไฟป่ะเอามาตามกันเลยแล้วนะเอาไปหมด เอา
แดงจี้มาแดงจี้มาดังมิดไป
เจ็บแล้วทำยังไง
มันบาดเติมนะครับตัวดำนะมันบาดเติมนะ
เจ็บแล้วเข้าสู้เลยเจ็บจะวิ่ง เจ็บแล้วก็ทำยังไงอย่าวิ่งหรือจะสู้
ดำต่อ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  ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะ
มีสิทธิ์ยกเลิก มีสิทธิ์ยกเลิก แข่งความเมื่อเนี่ย
มือก่อนเนาะพี่ใหญ่เนาะ
ได้
ที่เมาเลยอะ เข้าไปเลย น่าพิษตามป้องป้องก็ไปแล้วหมกคุยกัน แม่ เวลามัดไว้อย่าลูดกระโจนกันดุกดิกเวลาปล่อยกระโจน เฮ้ยหมด ลงแต่นาทียืนเหมือน10 นาทีแล้ว แพ้ละ มีแพ้ชนะละ เหมือนกันก็ เฮ้ย ไป
แดงขี้มาแดงขี้มาแดงขี้มา
ดันไว้ดันไว้
เฮ้ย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 
ไปคุยเหรอ มันต้องกลัวดันแน่ๆ ไอ้แดงไม่กลัวมวย ดันไว้ดันไว้ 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 ดันไว้ ดันไว้ดันไว้ เอา ทุกก็ตาย ดันไว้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 เจ๊ ดันไว้ เสมอกันเจ้าเว้ย ทุกเลิกกัน ได้อะไรไม่ได้ เดี๋ยวรำการแล้วเดี๋ยวร้านโอรำการเนี่ยเสมอ นั่นเหมือนกับข้าวเราเฮ้ย เข้ากระดูนะ หาเสีย วิ่งหัววิ่งแตก
ไอ้แดงเข้าไปแดงเข้าไปแดงเข้าไป เฮ้ย แดงเกียร์ไป
ตรงนี้ไปอยู่บนได้ป่ะ อยู่ห้องละ เดี๋ยวไปเจียกับเสมอไปทานโอเขาเสมอ ต้องไม่เสียก็พอ เดี๋ยวน้ำเงินมาเจียแดงมาเจียกับเสมอ
ตัว ดำบะเกียร์แล้วนะดำบะเกียร์แล้วนะ สัวไหมนะครับสัวไหมแล้ว
เจียละ มันพัดเจียละ
เฮ้ย
แค่ตามใช้ไปก่อนเรามันเราอยู่ที่ว่ามันดูว่า
เมื่อเลิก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 
มึงเลิกเขาได้เหมือนกอยป่ะ
ไฟแดงเกียร์ก็ ไฟแดงจะเกียร์ก็นะ ดำมันน่าจะเกียร์แล้วนะครับดำมาเกียร์แล้วนะ
หมูเลิกละ น้ำมือมาเจียแล้ว เจียเจียกับเจียแล้วเจียมาเจียกับเสมอเลิกอ่ะ เลิกอ่ะ หลวงไว้วะแน่ แต่ที่ปุ่มแล้วป่ะ
ขบวนก่อนลาละโอ้ย แดงก็ร้องเพลงขบวนก่อนลาละ ไม่มีเลิกนะครับไม่มีเลิก เอาถึงแพ้ชนะ
สรุปแล้วไม่เกียรใช่ไหมเพราะว่าคนเล่นเบี้ยเนาะมันอย่างว่านั่นแหละวัวชนน่ะ พ่อไม่เกียรใช่ไหมไหนไม่เกียรใช่ไหม
เสมอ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 
เสมอเลิกได้บอกว่ามีหาเสมอเลิกอ่ะ
24 นาทีนะครับ24 นาที
จับวัวเลยครับจับวัวเลย เจ้าของวัวไม่เกียรทั้งสองฝ่ายนะครับจับวัวเลยครับจับวัวเลย ตัดสินว่า
โอ้ดีๆนะต้องจับต้องสองไปนะ ระวังนะ
เอาไปโจนหรือนอกบ่
เมื่อ24นาทีนะครับ
มันก็มีแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ
เข้าดู